ก็สวัสดีครับพบผมนะครับ JNYP นะครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนะครับแล้ววันนี้เราพบเกม World of Tanks นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นรถถัง T15 กันครับ แห่งเยอรมนีรถถังเบานะครับ แล้วสิ่งที่ผมอัพก็คือนี่ เพิ่มอัตราการยิงลบ 7%ให้กับการ เวลา reload กระสุน ความเสียหายต่อนาทีหน่วย 77 หน่วย 1,000 เวลาบรรจุกระสุน 0.23 นะครับ ก็ลดไปเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากขนกระสุนไปเยอะก็อันนี้เลย อันนี้ทำให้ความเร็วกระสุนเนี่ยมันเร็วนะครับ เพราะว่าถ้ารถถังฝั่งนู้นมันเร็วเนี่ยเราจะยิงไม่ทันนะ อันนี้ผมเอาเป็น ปกติเนี่ยผมเอาใช้เป็นนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอใช้เป็นนี้ด้วยกัน วันนี้ผมเปลี่ยนบ้าง อันนี้จะเป็นเพิ่มเกราะใต้ถังครับ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมหรอกผมไม่รถถังเบา ไปกันเลยพี่น้อง รอห้องแป๊บ พอดีรถถัง tier 3ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกครับ ยกเว้นตอนโหลดมาแรกๆเราจะเจอเยอะรถถัง tier 3แต่นี่ผม ถึง tier 5แล้วแต่ว่า ยังไม่สุดเท่าไหร่ รอแป๊บรอแป๊บ ขอโทษจริงๆนะครับที่ห่างหายไปนานพอดีช่วงนี้ติดงานมาก งานเยอะครับ ผมก็กลับมาแล้ว อาจจะลงวันละคลิปสองคลิปนะครับ ไม่เกินนี้หรอก อาจจะมี cast ของในคอมลงบ้างนะครับ แต่ อาจจะมีปัญหาบ้างเนาะ ว่าโน้ตบุ๊กผมมันก็เก่า นานเว้ย จะเจอห้องไหมนะ รอนานนิดนึงนั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับได้ห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาพบสมรภูมิ นอร์มังดี นอร์มังดีอ่านถูกไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สมรภูมินอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสนะครับ กระถัง tier 3เพื่อนเรานะครับ ก็จะมี รถถังอังกฤษนะครับ โปแลนด์แล้วก็อเมริกานะครับ น่าจะมีโซเวียตด้วยมั้งแต่ละเอ้ยไม่โซถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโซเวียตไม่โซเวียตก็ฝรั่งเศส แล้วก็มีเพื่อนเราด้วยเยอรมันนะครับ คันนี้เลยแพนเซอร์3นะครับ ผมรถถังเบาฉะนั้นผมก็จะเร็วกว่าเพื่อนนิดนึง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกระสุนก่อน เพราะเป็นรถถังเบาครับ ผมจะยิงไม่ ค่อยเข้านะครับสำหรับรถถังที่เกราะมันหนานะครับ ผมต้องค่อยๆเข้าครับ ผมรถถังเบาครับ ผมแพ้ง่าย สงสัยต้องเข้าอ่ะ ชิบหายแล้ว ยิงไม่เข้านะครับ ถ้าเป็นรถถังโปแลนด์เนี่ยเกราะไม่ค่อยหนาครับ รถถังโปแลนด์เป็นรถถังขนาดกลางนะครับ เรียบร้อย หนึ่งคันนะครับ ฝั่งเราก็โดนจัดการเหมือนกัน เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งต้องมายึดธงคืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยึดไปได้เยอะแล้ว แต่ผมจะไปช่วยเพื่อนมากกว่านะครับ ข้าศึก คันนี้ของอเมริกานะครับ ไอ้อะไรวะ อ่านชื่อแล้วทำออก อันนี้ G5 นะครับ รถถังญี่ปุ่น ผมอาจจะมาเล่นแค่สองคันนะครับ อาจจะไม่บ่อย อาจจะเล่นแค่สองตาครับ อาจจะไม่บ่อย แต่เดี๋ยวผมจะหาตาที่เจอกับรถถัง IV ให้ดูนะครับ รถถัง tier 4 เดี๋ยวผมจะหาพวก tier 4ให้ดูนะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนผมยึดธงคนเดียววะ ใช่ครับ มีผมยึดธงคนเดียว แล้วก็ได้ขึ้นหนึ่งแล้ว แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนมาช่วยผมยึดเลยนะครับ ส่วนมากเพื่อนเลือกที่จะสู้มากกว่า เพราะว่ามันเร็วกว่าการยึดธงนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะจุดนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้ผมเนี่ยยึดธงได้สบาย ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยิงข้ามมาไม่นะครับ เพราะว่าไม่มีไอ้พวกรถถังอัตจรนะครับ ว่า tier นี้ยังไม่มีครับ แต่ถ้าขึ้นสูงกว่านี้นี่เจอน่ารำคาญมากเลย เพราะมันจะคอยสอยเราเรื่อยๆนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนอยากดูฉากมันๆนะครับ แต่ผมเลือกวิธีนี้ชนะง่ายดี แพนเซอร์ 3นะครับ ถ้าผมเจอแพนเซอร์ 3นี่ผมก็น่าจะสู้ไม่ไหวแล้ว ชนะแล้ว มา เรามาดูฉากมันๆกันเลยดีกว่า โหลดกระสุนลงอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมตัดนะครับ ให้ตอนที่ได้เล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจอนะครับ แล้วก็มีรถถัง tier 2มาด้วยสองคันนะครับ BT-2นี่ของโซเวียตนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่มี ขออนุญาตไปเลยนะครับ อุตส่าห์เอาสุญญเกาะมาเต็มคันเลย
เวลาลุยกันแล้ว
แบบนี้นี่ผมไม่คุ้นนะครับ ไม่เคยเล่น ผมเลือกรถถังสีเขียวครับมันกลมกลืนกับฉากเลย เอาละ คือตอนนี้เพื่อนผมจะฟังตัวแล้วครับเป็นเสื้อสามครับเอาละครับ
เข้าเป้าแล้ว
ผมเจอแล้วครับยิงไปแล้วหนึ่งนัด
ข้าศึกถูกยิง รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว เข้าเป้าแล้ว ยิงเข้าจัง
โชคดีนะครับที่ tier นี้มันไม่มี reload กระสุนเร็ว เพราะว่าถ้ามี reload กระสุนเร็วมันก็จะค่อนข้างโกง
ยิงได้เยี่ยมมาก
ส่วนมากพวกแพนเซอร์จะเกาะหนานะครับ
กระสุนเจาะเกราะ
โดนแล้วเรียบร้อย
ข้าศึก เรายิงเข้าเต็มเต็ม กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ผมโดนหลอยครับผมโดนหลอย อ๋อไม่ได้หลอยครับต่อหน้าเลย
ข้าศึกถูกยิง เข้าเป้าแล้ว
คือรถถังผมเนี่ยมันเกาะด้วยความว่าเกาะมันบางอยู่แล้วครับ มันก็สู้เขาไม่ค่อยได้หรอก
ถูกทำลาย ยิงไม่เข้า
เรียบร้อย
รถถังข้าศึกพังแล้ว
คือมันก็ไม่ได้โกงมากนะครับ รถถังคันนี้นี่ได้มาฟรีๆนะครับ
เข้า
เรียบร้อย
แล้ว
แต่ถึงใช้กระสุนเจาะเกราะนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเจาะเข้าเพราะว่าขนาดปืนมันเล็กนะครับ เล็กสั้นกระจิตริด <laughs> ไปกันเลย บูทเครื่อง จะได้ไปเติมเพื่อนได้
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
หลอยหลอยเอานะครับ
ยิงเข้าจัง
แต่รู้สึกถึงจะเป็น tier 2แต่ก็หนานะครับ
ข้าศึกถูกทำลาย
ไม่ใช่บางเลยนะคันนี้
เป้าหมายให้เราด้วย
ชนะแล้ว ฮ่าฮ่าพวกเราเก่งนะครับชมตัวเองนิดนึง ผมสังหารไป สามคันนะครับ ผมลองลดกระสุนเจาะเกราะลงละ งบมันจะได้ไม่น้อยจนเกินไปครับ ใส่มาแค่20พอ จะได้เหลือตังค์นะครับ ส่วนคันต่อไปที่จะมาเล่นให้ดูก็คือนี่ครับ จีฮะ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อคันใหม่เลยครับ มันราคา400,000ใช่แล้วครับ400,000เดี๋ยวผมรับภารกิจก่อน มันไม่ใช่กดผิด เงินงอกค่อนข้างน้อยนะครับ มาครับตาสุดท้ายครับ มาลุยกันเลยไปหนึ่งครับ อันนี้ยังไม่เล่นแบบหิมะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอยากได้อีกสีหนึ่งมากกว่า แต่มีแค่นี้ของเราแค่นี้ส่วนทะเลทรายสีนี้ ไปลุยกันเลย ไป นะครับ ผมก็ขอตัดมาเลยนะครับ ได้แล้ว ไม่ต้องตัดละ โอ้ คราวนี้ครับ นี่นะครับ ยากแล้วครับ หนักใจครับ หนักใจ ไม่รู้นะครับว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่า
เคลื่อนขบวนแล้ว
เพราะว่าถ้าเจอพวกนี้ผมต้องใช้กระสุนเนี่ยถึงจะยิงเข้านะครับ อ๋อ เราเจอเชอร์แมนนะครับ แต่ไม่รู้เชอร์แมนรุ่นไหนนะครับ ผมไม่ได้ศึกษามา รถถังไหลปะ เอาเน็ต ว่าแย่จัง รถถังเบาควรไปตายกับเพื่อนนะครับ ทุกคนควรพูดอย่างนั้นครับ นี่คือ B ครับ ชิบหายแล้วเพื่อนโดน ผมไม่ช่วยเพื่อนนะครับ น่าจะ M5 A เชอ A1 เชอร์แมนครับ ฝั่งนู้นเขายิงกันเดือดมากเลย เติมไม่ได้นะครับ เติมไม่ได้ เพื่อนผมห้ามมาก โอ้โห สตุกครับ สตุก เดี๋ยวสตุกครับ สตุก สตุกเข้าข้างครับ เอาให้สตุก โอ้โห ไม่เห็นสตุกอะข้างบน เดี๋ยวผมชิ่งกัน ต้องหนี ไม่งั้นโดนสตุกยิงครับ สตุกนี่มันแรงมากเลย
เรายิงเขาเต็ม
ยิงโดนนะครับยิงโดน แต่เบานะครับไม่ได้แรงเลยนะครับ ไม่โดน โคตรเสียดายกระสุนเลย อันเดียวถังคันเล็กเนี่ยมันควรซื้อเป็นพวกกระสุนเจาะเกราะมาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันสู้เขาลำบากนะครับ อะไร โอ้โหสตุกเกาะมาก ผมไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว สู้สตุกนี่ผมน่าจะไม่รอดนะครับ โอ้โหตึงครับตึงครับต้องไปช่วยเพื่อนละ เพราะว่าเพื่อนมันชอบบวกกันอย่างเงี้ยมันก็เราก็เลยแพ้ครับ แล้วเราไปรถถังเบาครับเราต้องไปช่วยเพื่อนครับ ตัวล่อตีนะครับ 4-5ครับรถถังกลางญี่ปุ่น ยิงเข้าข้างครับ
ข้าศึกถูกยิง ข้าศึกถูกยิง
สายพาน
เข้าเป้าแล้ว
ผมโดนยิงครับโดนยิงข้างๆข้าง
ตีนตะขาบถูกยิง รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว เข้าเป้าแล้ว ข้าศึกถูกยิง กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เชี่ยสตุก
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้ ข้าศึกถูกยิง
สตุกนี่เกาะข้างมานะครับแต่เกาะหน้าหนา
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
วันนี้สตุกเหลือ
ยิงเข้าจังๆ ข้าศึกถูกยิง นัดนั้นเด้งออก ข้าศึกถูกยิง เข้าเป้าแล้ว ตีนตะขาบรถถังเสียหาย รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
ต้องรีบหนีครับ หนีไม่ได้ครับติด ผมเอาชนะไม่ได้หรอกครับแต่ ก็สู้ครับ
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เรียบตายเรียบเอาโหเรียบร้อย
ตีนตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว ข้าศึกถูกยิง ยิงเข้าจังๆ
โอ้โหเกือบชนะ
รีบหนีเร็ว
โอ้เสียดายครับเสียดาย งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย